But either way, A, B, C, D, alphabet team. The singles skrrr, pa, pa, ka, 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 skrr, pa, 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 and a pa, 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 pa.
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยกันด้วยนะครับ อยู่ผมเองภูเกมเมอร์ทีวีวันนี้ผมจะมาเล่น Eye Steam Horror Game กันนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาเล่น คือรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะแบบสนุกนะผมเห็นน่าสนุกนะก็เอาเป็นหน้านี้แล้วกันเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ ก็ เจ้าของสถานที่นี้คือ เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมา แล้วเพียงแต่ฉันทำภารกิจ ทีนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว โอเคไปลุยกันเลยนะ มาก็โอเคก็ไม่ได้เล่นผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะแต่ตัวนี้มันเปิดไม่ได้ตู้นี้ไม่เป็นไรอะไรเนี่ยอายมันทำอะไรได้เฮ้ยเลื่อยเลื่อยไม่ได้ไม่รู้จะทำเก็บไว้ก่อนแล้วกันเสียงมันมาเก็บไปด้วยอุ้ยอุ้ยผมกลัวผมอยากรู้ไอ้นี่คืออะไรเป็นแบบไหนอะไรคืออะไรเนี่ยอ๋อการดูผีว่าผีไปไหนอ๋อเก็ตละเก็ตละโอ้โหระวังตัวแต่ผมงงเลื่อยที่เราได้มาคืออะไรไม่มีรูเลื่อยอุ๊ยตกใจ
Run.
ขอให้อย่าตามมา ไป เล่นเซียนตั้งแต่เคยเล่นมา จริงๆผมก็พูดไปงั้นแหละ ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ ผมเล่นตั้งแต่ที่มันแบบไม่มีปุ่มวิ่งนะ อันเนี้ย เพลงเหมือนเดิม ฟังมาสิ
เราจะทำตามสัญญา
โอเคครับ ไป ปิด ไม่นะ ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะเกมนะ เหี้ย ขออภัยในคำหยาบนะครับ ก็คนไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ ก็ต้องทำใจกันบ้าง ผมไม่ได้เล่นมาทั้งหมด 3 วันนะครับ ตั้งแต่ที่ผมไม่ได้สอบ ผมก็ไม่ได้เล่นเลย ผมสอบ ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้ว ทำไมไม่ได้ปิดเทอม โอเค อีกสองถุง มีอะไรไหม โอเค เปิดดูครับ ให้ผมเปิดตามคลิปอะไรก็บอกได้ โอ้โห รอซะด้วย ถ้าจะเปิดหน้ามันก็เปิดได้ครับ 100 ซับ ถ้าอีกสองซับอะ ถ้าผมถึง 130 ซับ ผมจะเปิดหน้า เพราะผมเคยสัญญาไว้ว่า ถ้า 10,000 วิวผมจะเปิดหน้า นี่ก็ 10,000 วิวแล้วนะ นี่คืออะไรนะ อันเนี้ย เนี่ย สี่เหลี่ยมเนี่ย ไป ลงไปนะ นี่ชั้นไหน โอ้โห ชั้นเดียวที่เราจะไปได้ด้วย แล้วก็เล็งรอด้วย อ้าวผมลืมเปิดเลยนะ อ๋อผมก็ไม่รู้เปิดอะไรเอ้ยอันนี้เปิดได้ มาละ แล้วก็ผมเล่นเวอร์ชันเก่าก็ คอมเมนต์มาใต้ ได้นะครับ 130วิวผมเปิดหน้า แล้วก็พร้อมรีวิวบ้าน เอ้ย130 ซับผมเปิดหน้า 15,000 วิว ผม รีวิวบ้าน สัญญา ผมสัญญาแล้วผมต้องทำตามคำสัญญา บ้านผมก็ไม่มี แต่ผมแนะนำนะ ให้ทุกคน อยู่กันในบ้านกันก่อนนะซื้อตุนอาหาร ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นไวรัสกำลังระบาดแล้วเนาะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพกันมาก โอเคนะ ก็ผ่านแล้วนะครับ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมไม่มั่นใจแน่ๆสถาน ที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี้ แต่ทำไมผม ถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้เสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป ไม่รู้นะเรื่องของ โอ้คลิปอีกแล้วนะ แล้วก็ งมทำคลิปอะไรต่อๆไปก็คอมเมนต์ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ